สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำต้มข่าไก่ มีวิธีการต้มยังไงให้กะทิไม่แตกมัน รสชาติอร่อยกลมกล่อม เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับส่วนผสมตัวแรกก็คือเนื้อไก่ค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะ เพราะว่าเนื้อจะมีความนุ่มค่ะ หรือใครจะใช้เป็นส่วนอก หรือว่าส่วนอื่นๆตามชอบได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของผักและสมุนไพรต่างๆ ก็จะมีเห็ดนางฟ้า ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง ข่าอ่อน ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง พริกแดงจินดา แล้วก็พริกแห้งค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิคั้นสด เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาแท้อย่างดี เกลือป่น น้ำมะนาวคั้นสด น้ำมะขามเปียกคั้นแบบข้นๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ เห็ดนางฟ้าล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ตัดโคนที่แข็งๆทิ้งไปค่ะ เพราะว่ามันจะเหนียวเคี้ยวยากนะคะ จากนั้นก็ฉีกเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ขนาดประมาณนี้ ผักชีก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ค่ะ ผักชีฝรั่งก็หั่นท่อนเช่นกันค่ะ หอมแดงบุบพอแตกค่ะ ตะไคร้หั่นเฉียงนะคะ ข่าซอยเป็นแว่นบางๆค่ะ พริกแดงจินดาก็หั่นเฉียงค่ะ ส่วนสะโพกไก่ให้เลาะกระดูกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่พริกแห้งลงไปคั่วให้สุกหอมค่ะ ให้สีเข้มขึ้นนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ตักขึ้นพักได้เลยนะคะ เมื่อเตรียมส่วนผสมทุกอย่างครบแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำต้มข่าไก่กันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่น หอมแดง ข่า และตะไคร้ค่ะ รอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ พอเดือดพล่านแบบนี้ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวจะคาวค่ะ เราจะปล่อยให้ไก่สุก ใช้เวลาเคี่ยวสักประมาณ 10 นาทีก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่เคี่ยวไก่มันจะมีฟองแล้วก็ไขมันลอยแบบนี้ เพื่อนๆสามารถช้อนทิ้งได้นะคะ แล้วก็ให้ปรับไฟลดลงก็ได้ค่ะ จากไฟแรงให้ปรับมาเป็นไฟกลางค่อนแรงหรือว่าไฟกลางก็ได้ ช้อนทิ้งให้หมดนะคะ เคี่ยวไปครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ไก่ของเราเนี่ยก็จะนุ่มพอดีแล้ว ต่อไปแม่ซีก็จะใส่เห็ดค่ะ กดให้จมนิดนึงนะคะ พอน้ำกลับมาเดือดอีกรอบก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียก น้ำมะนาวยังไม่ใส่ตอนนี้นะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่หัวกะทิค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูด คนให้เข้ากันค่ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ต้มข่าไก่ที่ดีกะทิจะต้องขาวนวลไม่แตกมัน แล้วก็รสชาติจะต้องกลมกล่อม รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆต้มยำแต่อ่อนกว่านะคะ จะนุ่มนวลกว่าจากกะทิค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะมีความเปรี้ยว หวาน เค็ม หอมมันจากกะทิ ไม่มีรสไหนโดดนะคะ พอน้ำกะทิเริ่มจะเดือดอีกรอบ ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วใส่น้ำมะนาวลงไปเลย ถ้าเกิดเราใส่ตั้งแต่ตอนที่เปิดแก๊สไว้อะค่ะ มันจะทำให้มีรสขมนะคะ ฉะนั้นต้องปิดแก๊สก่อนแล้วใส่น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นก็ชิมรสได้เลย รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าขาดเค็มนะคะ ก็ให้ใส่น้ำปลาค่ะ ขาดหวานใส่น้ำตาลปี๊บ ขาดเปรี้ยวก็สามารถเติมน้ำมะนาวได้เลยค่ะ สุดท้ายเลย ใส่พริกแดงจินดา แล้วก็พริกทอดนะคะ ผักต่างๆ ผักชี ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดอีกนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากัน ตอนนี้คือปิดแก๊สแล้วนะคะ น่าทานมากๆ เท่านี้ต้มข่าไก่ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ